สวัสดีครับ อย่างที่ผมเคยพูดถึงไปแล้วนะครับว่า to be in หมายถึงอยู่ เช่น The headmaster is in อาจารย์ใหญ่อยู่ หรือ The boss is in เจ้านายอยู่ ใช้วลีนี้ในกรณีที่คุณโทรหาใครสักคน แต่คนคนนั้นไม่อยู่ โดยถามว่า when will he be in เขาผู้ชายจะอยู่ที่นั่นเมื่อไหร่ หรือ when will she be in เขาผู้หญิงจะอยู่ที่นั่นเมื่อไหร่ ใช้ do you know ในความหมายว่าคุณทราบไหมว่า เช่น do you know when he will be in หรือถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ do you know when she will be in นอกจาก do you know แล้วก็ยังมี could you tell me could you tell me แปลว่าช่วยบอกผมหน่อยว่า เช่น could you tell me when he will be in ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ could you tell me when she will be in ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พูดตามผมนะครับ ถ้าจะพูดว่าเขาจะอยู่เมื่อไหร่ สามารถพูดได้ 3 วิธีคือ when will he be in Do you know when he will be in และ could you tell me when he will be in?